เป็นลานจอดรถสำหรับคนจะไป airport โดยเฉพาะ
ให้บริการที่จอดรถใกล้สนามบินพร้อมรถรับส่งครับ
ฮะ รายได้เดือนละ 100,000 บาท
แต่พร้อมที่จะจ่ายนะครับแต่ว่ามันไม่มีที่จอดเพราะว่าบางคนหาที่จอดไม่ได้จอดซ้อนก็ได้วะคนที่จะออกก็ออกไม่ได้อีกตกเครื่องก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เรื่องใหญ่กว่าหาที่จอดรถไม่ได้ครับมันใกล้สนามบินครับมีรถรับส่งบริการจองที่สะดวกครับจองผ่านเว็บไซต์ออนไลน์จะชำระเงินได้เลย
ฮะ ฮะ ครับ เป็น shuttle bus หรือเป็นยังไง
เป็นตามที่จองมาเลยครับเป็น individual ไปเลย
อ๋อไม่ใช่แบบนั่งรถสองแถวนั่งรถอะไรอย่างนี้ไปรวมๆกันไม่ใช่
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
ที่จอดคิดยังไง
วันละ120 บาทนี่ผมให้ส่วนลด20ได้ไหมครับหรือปะ
โอ้และถ้ามาจากรายการ Business 2X คุณจะได้
ส่วนลด 20% ครับ
ส่วนลดอีก 20%
เดิมส่วนตัวปัจจุบันก็ยังทำเป็นพนักงานสายการบินครับผม
เอ้าเหรอ
ก็ยังทำอยู่แล้วก็เล็งเห็นโอกาสว่ายังพอมีแกลบที่พอจะมาจัดการได้แล้วจริงๆคือมีลูกครับค่าใช้จ่ายลูกพี่ก็น่าจะเข้าใจครับ
จัดการได้ เรามีลูกเรามีภาระวันนี้อาชีพเดียวมันไม่เพียงพอแล้วเราเข้าใจ pain point เรื่องนี้
จริงๆมันเป็น worldwide มันเป็น common นะครับว่าที่จอดรถใกล้สนามบินรับส่งเราก็พยายามศึกษาข้อมูลตัวออนไลน์หรือตัวระบบตัวนี้ผมก็ดูเองทำเอง
ครับ อ่าฮะ ครับ ครับ
เกือบทั้งหมดนะครับมันก็มาคู่กันคือผมว่าหลายๆคนก็พูดว่าถ้าเรามีความรู้มีโอกาสพร้อมเมื่อจังหวะมันมาโป้งมันก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เพื่อนครับที่ใดมีปัญหาที่นั่นมีธุรกิจเสมอครับวันนี้ครับ2อยู่ที่ใกล้ๆกับสนามบินสุวรรณภูมิเพื่อนเคยเจอไหมครับจะไปบินขึ้นเครื่องบินที่สนามบินแต่ตกเครื่องเพราะอะไรมัวแต่หาที่จอดจอดไม่ได้จอดเบียดจอดแทรกจอดซอกวันนี้เราจะมาเจอกันเลยครับกับผู้ที่แก้ปัญหาเรื่องที่จอดรถโดยเฉพาะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณสองครับ
นี่คือพี่ซอผู้แก้ปัญหาและช่วยมวลมนุษยชาติในการไปให้ทันเวลาไฟล์ใช่หรือไม่
ครับผม ใช่ครับ
ธุรกิจพี่คืออะไรครับ
ให้บริการที่จอดรถใกล้สนามบินพร้อมรถรับส่งครับ
ฮะ ปัญหาของคนที่ไปมันเยอะขนาดไหนมันเป็นยังไงพี่
ส่วนใหญ่ก็เป็นปัญหาเรื่องที่จอดซ้อนมากกว่ามาแล้วหาที่จอดรถไม่ได้แล้วแต่พร้อมที่จะจ่ายนะครับแต่ว่ามันไม่มีที่จอด
ครับ ชอบคำนี้พร้อมจ่ายแต่ไม่มีจอด
ใช่ครับพร้อมที่จะจ่ายมีกำลังซื้อคือธุรกิจนี้มันก็มีตั้งแต่ในไทยหรือต่างประเทศมันก็มีอยู่แล้วนะครับมันบริการมานานอยู่แล้วผมก็เลยเห็นช่องทางว่าโอเคพยายามหาพื้นที่ใกล้ๆเพราะว่าอยู่แถวนี้ทำงานสายการบินก็เลยเห็นโอกาสตรงนี้ก็เลยทำธุรกิจนี้ครับ
อันนี้เรื่องจริง ครับผม ครับ ครับผม ปัญหาเวลาเราไปเจอแล้วไม่มีที่จอดมันหนักขนาดไหนแย่ขนาดไหนพี่
เรื่องเวลา บางคนเผื่อเวลามาไม่เยอะมันกระชั้นแล้วมันมีเวลาเผื่อละเช็คอินแล้วก็เรื่องการจอดเพราะว่าบางคนหาที่จอดไม่ได้จอดซ้อนก็ได้วะพอจอดซ้อนปุ๊บลืมเอาเบรก ทีนี้เพราะว่าคนที่จะออกก็ออกไม่ได้อีก
อ่ะไปจอดซ้อนเสร็จบางทีดันใส่เบรกมือไว้
คนมาจอดทีหลังก็มีปัญหานั่นก็อีกหนึ่งปัญหาครับ
โมโหเอากระเป๋าทุ่มใส่รถอีก
<laughs> อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นทางการท่าเขาก็มีบริการยกออกแล้วครับแต่ก็เสียเวลาหรือว่าบริการที่มาหาแล้วหาไม่ได้วน
ครับ ฮะ
ตกเครื่องก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เรื่องใหญ่กว่าหาที่จอดรถไม่ได้ครับ
อ่ะฮะ ครับ เอาจริงๆธุรกิจของพี่ชื่อว่า
HubAirportParking ครับ
Hub Airport Parking เป็นลานจอดรถให้เช่าอย่างนี้ไหม
ใช่ครับ
แล้วมันจะต่างกับเจ้าอื่นๆยังไง
มันใกล้สนามบินครับ มีรถรับส่ง แล้วก็มีบริการจองที่สะดวกครับ
อ่ะ
จองผ่านเว็บไซต์ออนไลน์ชำระเงินได้เลย
อ๋อแบบจังหวะมาไม่ต้องมานั่งวนคือจองออนไลน์มามีที่จอดแน่นอน
ใช่ครับ
ถูกไหมแต่ถ้าลืมจองออนไลน์มาเข้ามาก็น่าจะมีที่จอดนะเพราะดูแล้วคือกว้างมาก
ที่ มีครับ แต่ว่าอยากจะให้ชำระจองมาล่วงหน้า จะได้จัดเตรียมรถได้ทัน
เพราะว่ามันจะต้องมีรถไปส่งด้วยคือที่นี่ไม่ใช่แค่ลานจอดรถธรรมดาแต่ที่นี่เป็นลานจอดรถสำหรับคนจะไป
ใช่ ครับ
airport โดยเฉพาะ
ใช่ครับ
ดังนั้นคุณจองเข้ามา 1 มีที่จอดแน่ๆ
ใช่ครับ
2 เขาไม่เข็นรถคุณไปโดนใครแน่ๆ
ใช่ครับ
3 เขามีรถเนี่ยเป็น shuttle bus หรือเป็นยังไง
เป็นตามที่จองมาเลยครับ เป็น individual ไปเลย
อ๋อไม่ใช่แบบนั่งรถสองแถวนั่งรถอะไรอย่างนี้ไปรวมๆกันไม่ใช่
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
มีบริการรถต่างหาก
ใช่ครับ
เพื่อไปส่งอีกด้วย
แล้วก็รับกลับครับ
ที่จอดคิดยังไง
วันละ120 บาทครับ
วันละ120 บาทอย่าว่างุนงี้ถูกกว่าจอดสนามบินถูกไหม
ครับ ต้องครับต้องถูกกว่าเพราะจริงๆเขาสะดวกสุดแล้วครับ
ตรงนั้นสะดวกสุดค่าอะไรอีกต้องเสียค่าอะไรอีก
ค่ารับส่งครับท่าน
รับส่ง
แรก100ท่านต่อไป50 บาท
ท่านแรก100ท่านต่อไป50 บาทหมายความว่าอยู่ในรถคันเดียวกันเหรอ
ใช่ ถ้าจองมา2ท่าน บางคนเข้ามา2ท่านก็คิด150ไงครับ คือท่านแรกมัน100ท่านต่อไปคิด ถ้าสมมติ3คนเพิ่มอีก50 50
สมมติรถมาคันเดียวกันมีมาทั้งหมด2คนคิดยังไง
150ครับ
150 บาท
อืม
แต่ถ้าเกิดจะไปขึ้นกับคนข้างๆที่เขาจอดแล้วไปด้วยกันงี้ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้โอ้โห
จองแยกครับ จองแยกได้ต่อคัน
จองแยก ขึ้นเป็นคนเรียกเป็นคนไป
ใช่ครับ
ก็ท่านแรก100 บาทมาคนเดียวก็คือค่ารถไป100 บาท
ใช่ครับ
เอ้าก็ไม่ได้แพงนี่
ครับ
ถูกป่ะแต่เกิดมา2คนก็150มากัน4คนเป็นครอบครัวคนแรก100บวก50บวก50บวก50ก็เป็น250 บาทก็ไปส่งที่สนามบินได้
ใช่ครับ
แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับถึงแม้เราจะต้องมาเสียค่ารถค่าเดินทางบอกเอ้านี่ก็ต้องเสียค่ารถไปอีกดิแต่มั่นใจได้ว่าไม่ตกเครื่องมั่นใจได้ว่าไปทันเวลาแน่นอนเพราะมีที่จอดแน่นอน
ใช่ครับ
ขออย่างเดียวจองผ่านเว็บไซต์มาก่อนซึ่งเว็บชื่อว่า
hubairportparking.com ครับ
hubairportparking.com งั้นขอไปดูหน่อยเวลามันบริการที่มันเป็นแบบไหนยังไงขอเดินดูได้ไหมครับ
ได้เลยครับเชิญเลยครับ
ไปครับพี่ซอพาดูหน่อย โอ้โหแต่เอาจริงพี่ซอที่ของพี่ใหญ่มากจอดได้สักกี่คัน
ฝั่งนี้จริงๆทั้งหมดคือ100คันครับผม
พอมันเต็มปุ๊บพี่ก็จอดซ้อนฮะ
ไม่ซ้อนครับไม่ซ้อน
อ๋อไม่มีฮะงั้นถึงต้องบอกว่าให้ไปจองในเว็บไซต์ก่อน
ครับ
แต่ว่าพี่ซอเป็นลูกราชนิกูลที่ใดมาครับถึงได้มีที่ที่กิ่งแก้วเยอะใหญ่ขนาดนี้
จริงๆไม่ใช่ที่ผมครับ
อ้าว
ที่ของตึก OIC ครับผมเช่าเขาตัวบริเวณตัว 100ที่ครับผม
เอ้า อันนี้คือพี่เช่ามา
เช่ามาโซนหลังครับโซน 100ครับโซนอีก100เป็นของทางตึกที่เขายังใช้บริการอยู่
แล้ว ออกแปลว่าจริงๆก็คือเขาเป็นลานจอดรถมาก่อนอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
ของตึกนั้นเอาแล้วเขาไปไหนอ่ะ
ใช่ครับ เขาก็ยังให้บริการอยู่ครับแต่ก็มันยังใช้ไม่เต็มพื้นที่ก็ยังมีที่เหลืออยู่ติดต่อมาขอเช่า
พี่ก็มาขอเช่าเช่าเสร็จปุ๊บงี้ก็ทำได้เลยหรือแล้วเราลงทุนอะไรอ่ะก็ถ้ามันมีอยู่แล้ว
จริงๆผมมองว่าการตอบโจทย์หลักๆปัจจุบันมันเป็นการออนไลน์ก็เลยเอาลงเรื่องระบบการจองอย่างที่บอกว่าเว็บไซต์เรื่องการจองการจ่ายเงิน
อ๋อ
payment ได้เลยครับมี payment gateway จ่ายเงินปุ๊บ
ครับผม
confirm ก็ไปในอีเมลเลยเหมือนตั๋วเครื่องบินเลยครับ
อ๋อก็คือทำเป็นระบบให้จองได้แต่ก่อนหน้านี้มันไม่ได้มีระบบแบบนี้
ใช่ ส่วนใหญ่ก็ยังเป็น manual คือติดต่อผ่านไลน์ confirm โอนเงินกัน
หรือไม่ก็ขับเข้ามาเจอป้อมยามแลกบัตรแลกตั๋วบัตรหายอีกอะไรอีกถูกไหม
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
เราก็จะไม่ต้องเจอคนเจอความวุ่นวายทำให้มันเข้าสู่ระบบดิจิตอลไปซะ
ใช่ครับ
แล้วพอพี่เอามาทำเนี่ยพี่เช่ามาด้วยอะไรไปเนี่ยถามได้ไหม
ครับ
ใช้เงินลงทุนไปทั้งหมดเท่าไหร่
ตอนเริ่มเนี่ยครับประมาณสัก2 ถึง 3 หลักๆแสนครับ
ล้าน จริงไหมเนี่ย
<laughs> แสนครับ
แสนนี่เหรอ
ใช่ครับค่าเช่าก็ระดับหนึ่งครับค่าเช่าก็ระดับหนึ่ง
เขาคิดแพงไหม
สมเหตุสมผลดีกว่าครับเฮ้ย
เฮ้ย SME ตัวเล็กๆมันไม่ช่วยอ่ะ
เออใจเย็นครับผม
วันนี้จะไปบวกให้เลยนะ
เดี๋ยวเขาจะเพิ่มราคา <laughs> ผมจะลำบากนะผล
<laughs> วันนี้เขาก็ให้ราคาสมเหตุสมผลมาจากนั้นเราก็มาลงระบบนู่นนี่นั่นก็ใช้งบประมาณไปประมาณ
ใช่ใช่ 2-3 แสนครับ
2-3 แสนอุ้ยก็เหมือนซื้อแฟรนไชส์ซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งนะเพื่อนนะ
ครับ ใช่
ณวันนี้วันวันหนึ่งมีรถเข้ามาใช้บริการกี่คันครับ
เรียกว่ารถที่มันจอดค้างอยู่อย่างก็ประมาณสัก20คันคือ
ครับ
section ที่ผมเริ่มเนี่ยมันเริ่มแค่50ก่อนก็อย่างต่ำก็คือ50จอดอยู่ประมาณเกือบ50 ประมาณ 50%
อ๋อแล้วค่อยๆเช่าเป็นล็อกๆไว้ด้วยเหรอ
เราเช่าทั้งล็อกครับแต่ไอโซนนี้ก็ยังไม่เริ่มยังไม่ได้เปิดเพราะมันต้องมีการปรับปรุงนิดหน่อย
อ๋อต้องมีปรับปรุงด้วยแต่จริงๆมันก็จอดได้นะจริงๆแล้ว
แต่ มันมีเรื่องท่อเรื่องน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเป็นโซนนี้ที่ยังใช่
ก็เลยอยากจะทำให้เขาดีหน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
ก็อ่ะงั้นณวันนี้จอดได้ทั้งหมดกี่คันเต็มเลย
เต็มเต็มเลยครับตอนนี้ก็ประมาณ50อยู่ครับ
50 คัน
ใช่ครับ
50 คันเต็มทุกวันไหม
ยังไม่เต็มทุกวันครับ
ยังไม่เต็มทุกวันประมาณเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณสัก50 60% เลย
50% 60% อ่ะถ้าเกิด 50 ก็แปลว่าวันละ25
แล้วแต่ช่วง
คัน
ใช่ประมาณครับ
ถูกไหม วันละ25 คันเปิดบริการทุกวัน
ใช่ครับ
สมมุติเต็มครึ่งหนึ่งทุกวันเอา25คูณ120
ครับ
ก็จะออกมาอยู่ที่วันละ 3,000 บาท
ประมาณครับ
3,000 บาทคูณด้วย 30 ก็คือ
30ก็ประมาณนั้นครับ
90,000 บาท
90,000 90,000
แปลว่าวันนี้เนี่ยเอาแค่เต็มครึ่งเดียวนะ
ครึ่งเดียวครับครึ่งเดียว
ก็คือ 90,000 ตีกลมๆนะเพื่อนก็คือรายได้เดือนละ 100,000 บาท แต่อย่าลืมนะอันนี้แค่ครึ่งเดียวของ 50 ถูกป่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่ามันเต็มขึ้นมาเมื่อไหร่เพราะวันนี้ดูรายการแล้วเดี๋ยวอุ้ยคนตั้งใจอยากมาจอดที่นี่
สาธุ <laughs> ได้ครับได้ครับ
แบ่งกันด้วยแบ่งกันด้วย <laughs> คนมาจอดปั๊บถ้าเกิดเต็มขึ้นมาจาก100,000ก็จะกระโดดเป็น 200,000 นะฮะต่อเดือนและถ้าเกิดว่าเต็มล็อกทั้งหมดเพราะบอกว่าที่นี่มีจอดได้เท่าไหร่นะ
ประมาณนั้นครับ 100ครับ
100 นะครับจาก
ครับ
200,000 ก็จะกระโดดเป็น 400,000 แล้วถ้าเกิดไอ้อย่างเงี้ยทำไมคนอื่นก็ทำแบบพี่ซอบ้างไม่ได้
จริงๆมันก็มีนะครับมีบริการให้อยู่ในบริเวณนี้ผมเชื่อว่าที่เชียงใหม่เชียงรายมันมีอยู่แล้วครับผมคนอื่นจะทำได้ผมว่าทำได้ครับแต่ว่าการลงทุนตอนแรกมันก็ถ้าเยอะถ้าสมมติว่าไม่มีที่เปล่าสร้างต่างๆก็อาจจะลงทุนเยอะอยู่แล้วก็เรื่องตอบโจทย์ก็คือเรื่องใกล้สนามบิน
ครับ อ่าฮะ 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 อ่าฮะ
มันก็ต้องเป็นพื้นที่ที่มีอยู่แล้วที่ใกล้สนามบิน
อ๋อ เมื่อกี้บอกผมพูดถึงเชียงใหม่พูดถึงเชียงรายงั้นหมายความว่าธุรกิจนี้จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นที่สุวรรณภูมิก็ได้
ใช่ครับ
ที่ใดก็ตามที่ใกล้สนามบิน
ใช่ครับ
ที่นั่นก็สามารถทำแบบนี้ได้แต่ขอให้เลือกสนามบินที่มี
ใช่ครับ
traffic เยอะๆอืม
ต่อให้เป็นเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยคนที่อยู่เมืองข้างๆเชียงรายเนี่ยก็จะเป็นคนพะเยาเดินทางมาเดินทาง
อืม อืม
สุดท้ายก็ต้องใช้รถในการที่จะมาสนามบิน
อืม
เพราะว่าตัว transportation มันไม่ได้สะดวกเขาใช้รถส่วนตัวไปจอดในสนามบินเชียงรายก็มีค่าใช้จ่ายที่แพงเหมือนกันแต่ถ้ามี
อืม อืม
พื้นที่มีที่จอดรถแบบนี้ให้บริการก็ถูกกว่าเขาก็เลือกบริการอย่างนี้ ครับ
ถ้าไม่ใช่สนามบินธุรกิจแบบนี้ทำที่ไหนได้อีก
จะมองว่าอาจจะเป็นที่แหล่งท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวที่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวที่มันมีปัญหาเรื่องที่จอดรถ
แปลว่าถ้าวันนี้เรามีที่ที่ดี
ครับ
เรามี location ที่ถูกต้อง
ครับ
แล้วเราก็ใส่ระบบปั้งเข้าไป
ครับ
นี่มันธุรกิจเสือนอนกินหรือเปล่า
ผมว่ามันอาจจะยังไม่ถึง 100% มันก็ต้องมีการมีคู่แข่งมีตลาดมีการประชาสัมพันธ์ที่เราต้องใช้
อ่ะ
effort อยู่มันก็เหมือนธุรกิจทั่วไป
อ่ะฮะ
ครับแต่ก็มันก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
อ่ะฮะเดี๋ยวเพื่อนจะหาว่าเฮ้ยมาอวยกันนะหัวให้ธุรกิจมันดูง่ายเอางี้ดีกว่าความยากของธุรกิจนี้คืออะไร
ครับ ผมว่าในโลกปัจจุบันแล้วผมเรื่องเป็นออนไลน์เนี่ยผมว่าเรื่องการ marketing และการประชาสัมพันธ์มันน่าจะเป็นสิ่งที่ยากอยู่เกือบทุกธุรกิจนะครับรวมถึงธุรกิจนี้ด้วย
อ่า อ่า
ก็คงมีเจ้าตลาดอยู่แล้วผมเข้ามาใหม่ก็
ครับ
เรื่องการประชาสัมพันธ์เรื่องความสร้างความน่าเชื่อถือก็เป็นเรื่องของ marketing ที่ต้องทำครับใช่
อือฮึ ให้รู้สึกว่าเฮ้ยจอดรถแล้วไม่หายจอดรถมาแล้วปลอดภัยวันนี้ถ้าเกิดคุณจะตัดสินใจทำเลือก
ใช่ปลอดภัย ครับ
location ที่ดี traffic ที่ดีมีบริการที่ดีและที่สำคัญทำการตลาดให้ถึงด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับ
จุดเริ่มต้นของธุรกิจนี้พี่มายังไงฮะเนี่ย
จริงๆเดิมส่วนตัวปัจจุบันก็ยังทำเป็นพนักงานสายการบินครับผม
อ้าวเหรอ
ก็ยังทำอยู่
อันนี้คืออยู่สายการบิน
ใช่ครับ
บอกได้ไหมสายใด
สีฟ้าแล้วกัน <laughs> สีฟ้าภายในประเทศ
สายสีฟ้านะครับ
<laughs> ภายในประเทศ
แย่งเล่นทำไมเล่า เป็นโปรดิวเซอร์แล้วมาแย่งพิธีกรเล่น
<laughs> สีฟ้า
อยู่นครชัยแอร์เนี่ยเล่นแล้วไม่หนุกแล้ว
<laughs>
แต่อันนี้คือเป็นงานอดิเรก
งานอาชีพ อีกอาชีพหนึ่งเลยกันอาชีพเสริมครับ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจเอาล่ะเราทำ back office ไม่น่าจะยุ่งอยู่แล้วเหรอทำไมถึงตัดสินใจมาทำลานจอดรถ
เดี๋ยวไปบอกว่าไม่ยุ่งเดี๋ยวหัวหน้าด่านะ <laughs> ยุ่งเหมือนกันก็พอดีว่าตอนนี้มันก็ตั้งแต่โควิดมัน work from home ผมว่า
ครับ
แล้วบ้านก็อยู่แถวนี้ด้วยแฟนก็ทำงานสายการบินเหมือนกันทั้งคู่แล้วก็เล็งเห็นโอกาสว่ายังพอมีแกลบที่พอจะมาจัดการได้แล้วจริงๆคือมีลูกครับค่าใช้จ่ายลูกพี่ก็น่าจะเข้าใจครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ จัดการได้
<laughs> นี่มันค่าใช้จ่าย
มันต้องทำให้เพียงพอเรามีลูกเรามีภาระวันนี้อาชีพเดียวมันไม่เพียงพอแล้วเราเข้าใจ pain point เรื่องนี้
ใช่ครับ
ก็เลยมาทำสิ่งนี้
ใช่ครับ
นะฮะระยะเวลาตั้งแต่ทำมาถึงตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
ผมเพิ่งเริ่มครับประมาณ 4-5 เดือนเองครับ
เราเรียกสิ่งนี้ว่า vision เนาะ
ครับ
วิสัยทัศน์ทุกคนอาจจะเห็นปัญหาแต่ไม่ใช่ทุกคนที่ทำให้ปัญหากลายเป็นธุรกิจได้
ครับ
อะไรที่ทำให้เราได้เห็นสิ่งนี้แล้วรู้สึกว่ามันต้องกลายเป็นธุรกิจได้ครับ
ก็จริงๆคืออย่างที่บอกครับคือด้วยทำงานสายการบินครับเห็น
ครับ
pain point เวลาไปส่งแฟนหรือว่าเราไปเดินทางเองเวลาเราทำงานนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันไม่มีที่จอดจริงๆประกอบกับเราก็เห็นอยู่ครับว่าที่ต่างๆมันมีอยู่แล้ว
ครับ
รวมถึงในไทยรวมถึงต่างประเทศมันเป็นบริการที่ธุรกิจที่จริงๆมันเป็น
อ่าฮะ
worldwide มันเป็น common นะครับว่าที่จอดรถใกล้สนามบินรับส่งหาโอกาสหาพื้นที่
ครับ อ่าฮะ ครับ
ก็เรื่องต้นทุนใช่ไหมครับเรื่องทุนในการที่จะลงทุนอย่างที่แจ้งว่าถ้ามาทำเองซื้อที่มาทำผมว่ามันอาจจะคืนทุนช้า
ครับ อือฮึ อือฮึ
ประกอบกับเราก็มาเจอที่ตรงนี้พอดีคุยกับเจ้าของลงตัวมันก็เลยเกิดเป็นธุรกิจนี้ครับ
อือฮึ อือฮึ อือฮึแต่ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าไม่ใช่ทุกคนที่ทำงานประจำอยู่ด้วยแล้วก็จะมีแนวคิดแบบนี้ต้องถามว่าทำไมพี่ซอถึงมีแนวคิดว่าเฮ้ยเราทำงานประจำไปด้วยได้แล้วเราก็มาลงทุนทำธุรกิจด้วยดีกว่า
ครับ ครับ ครับ
ทำไมเราไม่เลือกแค่ว่าทำงานประจำอย่างเดียวโฟกัสไปอย่าไปยุ่งดีกว่าเดี๋ยวมันจะปวดหัว
จริงๆผมว่าทุกคน ในยุคสมัยนี้ครับก็คิดถึงเรื่อง งาน second job อยู่แล้ว ผมก็มองว่าโอเค เราก็มองหาอยู่ธุรกิจที่มันพอไม่ต้องใช้เวลาเยอะ
ครับ
ก็เลยเป็นการเอาระบบลงมาลง
ครับ
เพื่อเราก็จะได้ไม่ต้องใช้เวลาส่วนใหญ่มาในการบริหารมันมากนะครับ มันต้องใช้อยู่แล้วแหละแต่ก็ในการดำเนินการก็หาธุรกิจที่มันตอบโจทย์ประมาณนี้
ครับ แปลว่าเป็นธุรกิจที่ไม่ได้ทำให้เรามีปัญหากับ งานหลัก
ใช่ครับ
และหัวใจสำคัญนะเพื่อนๆลองฟังดูนี่คือการเอาระบบเข้ามาใช้
ใช่ครับ
ถ้างั้นผมมีเพื่อนๆหลายคนวันนี้ก็ยังทำงานอยู่แล้วก็อยากจะหาธุรกิจใหม่ๆที่เป็นระบบอาจจะกำลังเล็งแบบนี้อยู่ด้วย
ครับ ครับ
ฝากให้กำลังใจเพื่อนๆผมหน่อยครับ
ก็ผมว่าทุกธุรกิจหรือว่าทุกโอกาสมันก็ยังมีครับอยู่ที่เราต้องพยายามหาความรู้หาทั้งโอกาสกว่าผมจะเจอที่นี้จริงๆผมคิดกับแฟนมาเป็นปีแล้วล่ะครับก็พยายามขับวนอยู่อันไหนที่พอจะตอบโจทย์ที่เราลงทุนไม่เยอะนั่นก็คือเราก็ใช้แรงในการหาพื้นที่
อ่าฮะ
พร้อมกับตัวความรู้ก็คือเราก็พยายามศึกษาข้อมูลตัวออนไลน์
ครับ
ตัวระบบตัวนี้ผมก็ดูเองทำเองเกือบทั้งหมดนะครับมันก็มาคู่กันคือผมว่าหลายๆคนก็พูดว่าถ้าเรามีความรู้มีโอกาสพร้อมเมื่อจังหวะมันมาโป้งมันก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ และนี่เป็นอีกหนึ่งธุรกิจครับเปลี่ยนพื้นที่โล่งเป็นลานจอดรถที่แก้ปัญหาคนเดินทางไปสนามบินใกล้สนามบินสุวรรณภูมิตรงนี้ตรงไหนครับ
กิ่งแก้วครับประมาณ 40 42 เนี่ยครับ
กิ่งแก้ว 40 42 location เรามีปักเอาไว้ให้ด้วยหรือเข้าไปที่เว็บไซต์
ครับ ได้ครับ hubairportparking.com ครับ
hubairportparking.com
นี่ผมให้ส่วนลด 20 ได้ไหมครับหรือปัก
โอ้และถ้ามาจากรายการ Business 2X คุณจะได้
ส่วนลด 20% ครับ
ส่วนลดอีก 20% จัดไปครับเพื่อนๆครับมาใช้บริการกันเยอะๆกับที่นี่
ครับผม hubairportparking.com ครับ
hubairportparking.com วันนี้ต้องขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ